เมนูอร่อยกินแล้วรวย โอ้ว้าว กะหล่ำบางช่วงก็แพงบางช่วงก็ไม่แพงเนาะ มาผัดกินง่ายๆ เคยกินแบบ อร่อยมากจนถามเพื่อนว่าทำไงเขาบอกใส่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวเออ Ginger น้ำขิง ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันถ้าจะดีก็ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้หอม เร่งไฟแรงใส่กระหล่ำลงไป แค่นี้ก็เริ่มหอมสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆปาริดาจะปรุงอันนี้ปาริดาจะปรุงธรรมดานะ รสดีนิดนึงน้ำมันหอยซอสฝาเขียวน้ำปลาน้ำตาลนิดนึง นะปรุงแบบธรรมดาธรรมดาปรุงให้น้อยที่สุดไว้ก่อนนะถ้ามันจืดจริงๆค่อยเติมน้ำปลา ราดไปรอบๆกระทะ พอดีมีเต้าเจี้ยวอยู่แอบใส่นิดหน่อยโอ้ยนิดเดียวพอมันเค็มนะ อันนี้ล้างกะหล่ำเปียกไว้หน่อยนะ ถ้าได้กะหล่ำแบบ สะเด็ดน้ำดีๆแห้งๆอ่ะ จะหอมกว่านี้อีก บางทีมันเป็นเมนูที่ อร่อยราคาไม่แพง แต่เราก็ลืมไงลืม ด้วยความที่มันเป็นผักเนาะ เราจะลืมเขาง่าย เนี่ย ข้อสำคัญของเมนูนี้คือ คุณต้องหิวข้าว หิวข้าว อยากกินอะไรแบบเร็วๆ ง่ายๆ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้หิวมาก หิวมาก หิวมาก กะหล่ำในตู้เย็นควักออกมาเลย ผัด ดวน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 หลายคนก็จะฉีกเอาเนาะเอาไม่หั่นก็ว่าไปเนาะ เนี่ยงบน้อยอร่อยสุดๆนะ เคยมาแล้ว ถ้าหิวมากนี่ โอ้โห เกลี้ยงไม่เหลือ มาค่ะเพื่อนๆ กินข้าวกับปาริดา รสชาติเป๊ะมากเลยในเมื่อเราเป็นคนที่ว่าอะไร รู้เนาะว่าตัวเองกินรสชาติแบบไหนเนาะถ้าเป็นคนจีนเขาจะตะเกียบคีบไหม อาจจะกินกับข้าวต้มด้วยซ้ำไป เนาะ เราคีบไม่เป็นเราก็ เอามือกดใส่ตะเกียบไป บักคือบักคือบักคือ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือกระเทียมเนาะต้องผัดให้หอมออกเหลืองหน่อยๆ ไปดำที่ไปข้างนอกก็ สั่งผัดผักรวมใส่หมูนิดหน่อย กินยังไงก็อร่อยเพราะว่าอะไร เขาใส่ผงปรุงรสเยอะ <laughs> ที่ไปดาบอกให้ใส่น้ำมันรำข้าวผัดด้วยน้ำมันรำข้าวมันจะหอมขึ้นมาอีกพี่น้องหอมหอมเลยน้ำมันรำข้าวอ่ะ น้ำมันหมูก็ดี ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ผัดกะหล่ำเนี่ยทำกินไปเถอะ เคยกินอร่อยที่สุดในชีวิตตอนนั้นอยู่กับเพื่อน แล้วก็ค่อนข้าง แบบงบน้อยอ่ะ หุงข้าวขึ้นมาแล้วมีเพื่อนกินด้วยไง อร่อยมากอร่อยมากเพื่อนบอกใส่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียว จริงๆ <laughs> เพราะเราไม่ค่อยมี ตอนนั้นไม่ค่อยมีตังค์อยู่พักอยู่กับเพื่อน น้ำขิง เขาบอกว่าใส่น้ำตาลจากหญ้าหวานนะ โอ้ยก็ว่ากันไป ฝนตกอย่างเงี้ยเนาะกินน้ำขิงก็ดีนะ นี่ก็เดี๋ยว ล้างปากด้วยส้มโอลาเพื่อนๆไปก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชม เจอกันคลิปหน้าจ้า เดี๋ยวปณิดาก็จะกินให้หมดนี่แหละ แต่จะเลือกกินผักก่อน น้ำหรือว่าเครื่องปรุงเนี่ย ถ้ามันเหลือก็คือทิ้งนะแต่เราจะกินเครื่องปรุงให้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.